กราบความขาววุ้นเส้นวิริฒิพานุ่งเอวลอยอวดหุ่น ผิวสว่างสุดแสบตา เป็นอีกหนึ่งสาวที่ดีกรีความสวยนั้นเป็นระดับแถวหน้าของวงการเลยทีเดียวสำหรับสาววุ้นเส้นวิริฒิพา และนอกจากในเรื่องความสวยแล้ว ในส่วนของความแซ่บนั้น สาววุ้นเส้นก็แทบจะเป็นอีกคนที่พกความเผ็ด และความออร่าพุ่งแบบที่สลัดผ้าอวดผิวทีไร เป็นต้องทำคนรอบข้างตาพร่า ล่าสุดสาววุ้นเส้นก็ได้ลงภาพในอินสตาแกรมที่งานนี้ทำเอาหลายคนถึงกับโฟกัสผิดจุดกันเลยทีเดียว เพราะครั้งนี้สาววุ้นเส้นมาในเสื้อครอปสั้นโชว์ช่วงเอว พร้อมอวดผิวขาวสุดโอโม่ที่ยิ่งดูแซ่บมากขึ้นเป็นอีก10ระดับ เมื่อได้ท่าโพสสุดแซ่บกับการจิกตามองกล้องแทบแตก โดยหลายคนต่างก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าสวยมากและแซ่บมาก จนอดคิดไม่ได้ว่าถ้าอยู่ใกล้คงต้องละลายเป็นแน่ ก็แซ่บขนาดนี้ใครจะต้านทานไหวละเนอะ ขอขอบคุณภาพ IG วีเจวุ้นเส้น ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว อันดับแซบค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ